สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามเรื่องของวัคซีนที่ควรฉีดและห้ามฉีดสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ขอเอาใจบรรดาคุณแม่ทั้งหลายสำหรับเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพกายใจและผิวพรรณให้แข็งแรงในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณรายละเอียดในแต่ละประเด็นจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า สองร้อย คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สามสำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
วันนี้ Tech Report เผยโฉมกล้องจุลทรรศน์ใช้เลเซอร์แทนเลนส์ส่องเห็นชัดระดับเส้นประสาทในสมอง พร้อมชมปะการังเทียมจากไฮโดรเจลช่วยดูดซับความร้อนใต้ทะเล ติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น Tech Report คืนนี้หลัง ที เอ็น เอ็น ข่าวค่ำ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมขาในช่วงนี้เรายังคงเกาะติดเรื่องของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานำเสนออาหารที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ไปแล้ว มาในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาตามต่อในอีกหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ตั้งครรภ์ถึงแม้ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์จะไม่ใช่คนป่วย แต่ก็จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในหลาย ๆ อย่างเป็นพิเศษ เพราะถ้าเกิดว่าคุณแม่มีปัญหาขึ้นมาอาจจะส่งผลกระทบต่อลูกน้อยในครรภ์ก็เป็นได้นะคะ อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนมักจะสอบถามกันก็คือ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรฉีดวัคซีนอะไรบ้าง วัคซีนอะไรที่ ห้ามฉีดโดยเด็ดขาด วันนี้เรามีข้อมูลมาฝากค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังคงมีอีกหลากหลายคำถามเลย ที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนของคุณแม่ตั้งครรภ์ไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ
ขณะตั้งท้องนอกจากการฝากครรภ์และการตรวจครรภ์อย่างสม่ำเสมอแล้ว คุณแม่ควรต้องรู้ด้วยนะคะว่าคนท้องต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้าง เพราะถ้าหากคุณแม่ได้รับวัคซีนคนท้องที่เหมาะสม จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคจากการสัมผัสโรคให้กับตัวคุณแม่เอง นอกจากนี้ก็ยังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทารกในครรภ์ไปจนถึง สามถึงหก เดือนหลังคลอดทั้งนี้การฉีดวัคซีนยังคงมีความสำคัญกับหญิงวัยเจริญพันธุ์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์เพราะมีวัคซีนบางชนิดที่ห้ามฉีดในระหว่างการตั้งครรภ์เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อทารกในครรภ์จึงแนะนำให้ฉีดวัคซีนในหญิงวัยเจริญพันธุ์ก่อนการตั้งครรภ์ดังนี้ค่ะ เริ่มต้นจากวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใส โรคอีสุกอีใสเป็นโรคที่สามารถหายได้เองและผู้ที่ติดเชื้อแล้วจะมีภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิตแต่ในขณะเดียวกันก็ยังพบว่าโรคอีสุกอีใสสามารถเกิดขึ้นได้อีกครั้งและยังมีเชื้อไวรัสอยู่ในปมประสาทส่งผลให้เมื่อร่างกายอ่อนแอกระตุ้นให้เกิดโรคงูสวัดได้และการติดเชื้อในทารกแรกเกิดจะมีอาการรุนแรงรวมถึงภาวะแทรกซ้อนมากกว่าเด็กทั่วไปค่ะ ถ้าหากคุณแม่ติดเชื้ออีสุกอีใสระหว่างการตั้งครรภ์โดยเฉพาะช่วง แปดถึงยี่สิบ สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ก็อาจจะส่งผลทำให้ทารกติดเชื้ออีสุกอีใสได้ตั้งแต่กำเนิดซึ่งส่งผลทำให้เกิดความผิดปกติทางด้านร่างกายและสมองของทารกในครรภ์ได้แก่อวัยวะส่วนแขนขาไม่พัฒนาสมองฝ่อเป็นต้นนอกจากนี้ถ้าหากคุณแม่มีการติดเชื้อช่วงใกล้คลอดโดยเฉพาะ สองถึงห้า วันก่อนคลอดก็จะมีความเสี่ยงสูงที่ทารกจะติดเชื้ออีสุกอีใสและมีอาการรุนแรงค่ะ ข้อแนะนำในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใส ฉีดวัคซีนสองโดสโดยพิจารณาตรวจเลือดก่อนฉีดวัคซีนหลังได้รับวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสแนะนำให้คุมกำเนิดอย่างน้อยหนึ่งเดือน ห้ามฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสในระหว่างการตั้งครรภ์ กรณีที่หญิงตั้งครรภ์ไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสก่อนการตั้งครรภ์ควรได้รับวัคซีนหลังคลอดสองครั้งห่างกัน สี่ถึงแปด สัปดาห์ค่ะกรณีที่หญิงตั้งครรภ์สัมผัสกับผู้ที่เป็นโรคอีสุกอีใสโดยที่ไม่มีประวัติการเป็นอีสุกอีใสและการฉีดวัคซีนมาก่อนการตั้งครรภ์แพทย์จะทำการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิคุ้มกันต่อเชื้ออีสุกอีใสหากมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคแพทย์จะทำการพิจารณาให้วัคซีนต่อไป วัคซีนป้องกันโรคหัดคางทูมหัดเยอรมันโรคหัดเป็นโรคที่สามารถติดต่อกันผ่านทางสารคัดหลั่งของผู้ป่วยหรือการหายใจรดกันหากหญิงตั้งครรภ์มีการติดเชื้อมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนในตัวคุณแม่เองและทารกในครรภ์ตามมาอาทิคุณแม่อาจเกิดอาการท้องเสียปอดอักเสบสมองอักเสบทารกแรกเกิดมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานหรือเกิดภาวะแท้งบุตรได้หรือทารกเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์ โรคคางทูมสามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสโดยตรง หรือได้รับสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจ ซึ่งต้องอาศัยการสัมผัสใกล้ชิดมากกว่าเชื้อหัด หากหญิงตั้งครรภ์มีการติดเชื้อคางทูมในอายุครรภ์ไตรมาสแรก หรือระหว่างสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสิบสาม มีความเสี่ยงที่จะเกิดการแท้งบุตรได้ โรคหัดเยอรมันสามารถติดต่อผ่านทางการหายใจ ซึ่งเชื้อจะกระจายเข้าสู่กระแสเลือด สามารถติดต่อไปสู่ทารกในครรภ์ผ่านทางสายสะดือได้ จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการแท้งบุตร และทารกเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์ได้ ถ้าหากคุณแม่มีการติดเชื้อหัดเยอรมันในช่วงก่อนอายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์ ทารกมักจะมีความผิดปกติ เช่น หูหนวก มีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ กระดูก ระบบประสาท รวมถึงมีความผิดปกติด้านสติปัญญา ซึ่งพบได้ร้อยละยี่สิบถึงร้อยละแปดสิบห้า สำหรับข้อแนะนำในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด คางทูม หัดเยอรมัน ฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งถึงสอง โดส แนะนำให้ฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ในหญิงวัยเจริญพันธุ์ทุกคนที่ไม่เป็นหัดเยอรมัน หรือไม่แน่ใจว่าเคยเป็นหรือไม่ โดยไม่ต้องเจาะเลือดเพื่อดูภูมิคุ้มกันก่อนฉีด ห้ามฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ในระหว่างการตั้งครรภ์เพราะเป็นวัคซีนเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์อันตรายต่อทารกในครรภ์ หลังฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ต้องคุมกำเนิดอย่างน้อยหนึ่งเดือน คราวนี้มาดูวัคซีนที่คนท้องต้องฉีดกันบ้างว่ามีอะไรนะคะ เริ่มต้นจากวัคซีนรวมป้องกันคอตีบ บาดทะยัก ไอกรน หรือวัคซีนป้องกันไอกรนชนิดเดี่ยว โรคคอตีบ บาดทะยัก ไอกรน ถือเป็นโรคติดเชื้อที่แพร่กระจายได้ง่าย โดยเฉพาะไอกรนที่ทารกมักจะติดเชื้อจากมารดาหรือคนในครอบครัว จึงมีคำแนะนำว่าคนท้องควรได้รับวัคซีนรวมป้องกันคอตีบ บาดทะยัก ไอกรน หรือวัคซีนป้องกันโรคไอกรนชนิดเดี่ยว ในช่วงอายุครรภ์ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก สัปดาห์ ถ้าหากเคยได้รับวัคซีนป้องกันบาดทะยักครบถ้วนในระยะเวลาไม่เกิน สิบ ปี ดังนั้นแพทย์จึงมักจะแนะนำวัคซีนดังกล่าวให้กับคุณแม่ที่มาฝากครรภ์ในช่วงท้ายไตรมาสที่สองถึงไตรมาสที่สาม โดยฉีดจำนวนหนึ่งเข็ม ทั้งนี้ถ้าหากคุณแม่มีประวัติได้รับวัคซีนป้องกันบาดทะยักไม่ครบถ้วน แพทย์จะพิจารณาฉีดวัคซีนบาดทะยักชนิดเดี่ยวเพิ่มเป็นรายๆไปค่ะ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัดใหญ่มีการเปลี่ยนสายพันธุ์สม่ำเสมอทุกปี และก่อให้เกิดอาการหรือภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงมากกว่าในคุณแม่ตั้งครรภ์อาจส่งผลทำให้ปอดบวม มีภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ดังนั้นหญิงตั้งครรภ์ทุกคนควรได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หนึ่งเข็มในการตั้งครรภ์แต่ละครั้ง และแนะนำที่อายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสี่ สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หากกำลังตั้งครรภ์คุณแม่สามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ตามปกติหลังจากที่มีอายุครรภ์ครบ สิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือนสำหรับผู้ที่ไม่แนะนำให้ฉีดก็คือคุณแม่ที่มีอาการแพ้วัคซีนจากเข็มแรกอย่างรุนแรงหรือมีข้อห้ามจากแพทย์ที่ทำการดูแลโดยตรงนอกจากนี้หากไม่รับวัคซีนจะมีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอาจมีอาการรุนแรงในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงดังนี้ค่ะ ตั้งครรภ์เมื่ออายุมากมีน้ำหนักสูงกว่ามาตรฐานการมีภาวะครรภ์เป็นพิษมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงโดยข้อมูลวัคซีนที่มีการรับรองแน่ชัดว่าเหมาะสมกับหญิงตั้งครรภ์ที่สุดนั่นก็คือชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นคือวัคซีนโมเดอร์นาและวัคซีนไฟเซอร์อย่างไรก็ตามก่อนฉีดวัคซีนทุกครั้งควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอค่ะ นอกจากวัคซีนคนท้องที่แนะนำให้ฉีดระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็ยังมีวัคซีนชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์ที่ห้ามใช้เลยในหญิงตั้งครรภ์อีกด้วยเนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการเกิดความผิดปกติของทารกในครรภ์ตามมาได้และหากหญิงวัยเจริญพันธุ์ได้รับวัคซีนเหล่านี้ก็ควรจะมีการคุมกำเนิดอย่างน้อยหนึ่งเดือนและอยู่ภายใต้การดูแลของสูตินรีแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับวัคซีนชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์ที่ห้ามฉีดในระหว่างการตั้งครรภ์มีดังนี้ วัคซีนป้องกันวัณโรควัคซีนป้องกันโรคหัดคางทูมหัดเยอรมันวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษหรือฝีดาษวัคซีนป้องกันโรคไทฟอยด์ชนิดให้ทางปากวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ชนิดพ่นจมูกวัคซีนป้องกันโปลิโอชนิดรับประทานวัคซีนโรตาไวรัสวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลืองวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคชนิดรับประทาน วัคซีนโรคนิวโมคอคคัสชนิดคอนจูเกตการฉีดวัคซีนของคุณแม่ตั้งครรภ์มีความสำคัญต่อตัวคุณแม่และทารกในครรภ์ไปจนถึงหลังคลอดเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้คุณแม่รีบตรวจสอบตัวเองกันให้ดีค่ะว่าตนเองได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วหรือยังเพื่อจะได้ทำการฉีดป้องกันโรคต่างๆให้กับตัวคุณแม่และสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้ทารกตั้งแต่ในครรภ์ได้ค่ะ
อย่าลืมฉีดวัคซีนให้ครบตามที่เราแนะนำกันไปนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับบรรดาคุณแม่เลยนะ อยากจะให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ผิวพรรณของเขาสดใสต้องทำอย่างไรบ้าง มาติดตามไปด้วยกันค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันที่เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
มินิซีรีส์ตลกร้าย
คุณกำลังจะตาย คุณโดนวางยาพิษ
ฉายหกตอนจบ
ผมอยากแจ้งอาชญากรรม การฆาตกรรม
แล้วใครเป็นเหยื่อล่ะครับ
ผมเอง
ใครเป็นฆาตกรล่ะ
เบื้องหลังการตาย
ผู้ต้องสงสัยฆ่านายตามความเป็นไปได้
ก็แค่ ผ่อนคลายและทานซะ
ใครคือตัวการ
ไอ้ก้านยาวกวนโทสะฉัน
เมืองนี้เล็กเกินบริษัทเห็ดสองแห่งต้องแสดงให้เห็นว่าเราน่าเกรงขาม
ทุกอย่างโอเคไหม
The Man Who Died ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง True Series True Vision ช่อง สองสี่ศูนย์ ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้น แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ง่ายๆ ไม่ยากเลย นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้น smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงอยู่ในช่วงของวันหยุดเนื่องในวันแม่แห่งชาติ เพราะฉะนั้นคุณหมออรวรรณก็เลยบอกว่ามีเคล็ดลับมาฝากกันสำหรับคุณแม่ในการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้แข็งแรงในขณะเดียวกัน ผิวพรรณก็จะสดใสด้วย วิธีการที่คุณหมอแนะนำมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณค่ะ ในช่วงนี้เนี่ย กรรมที่ทันสมัยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมทางการแพทย์ผิวหนังเพื่อความงามเนี่ยก้าวไกลมากนะคะ เราสามารถช่วยให้ผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยกลับมาเต่งตึงได้อย่างทันใจด้วยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นการร้อยไหมนะคะ หรือการฉีดยกกระชับหน้าด้วยฟิลเลอร์ คือสารเติมเต็ม พอเราเติมตรงนี้เต็มเนี่ยผิวตรงนี้ก็จะถูกยกขึ้น ทำให้แถวนี้อิ่มขึ้นได้ หรือเติมตรงที่เป็นร่องเลยก็ได้นะคะ ไปจนถึงการฉีดโบท็อกซ์หรือ botulinum toxin วิธีใหม่ คือเดิมนี่เราฉีดตรงไปที่กล้ามเนื้อตรงที่มัดที่ทำให้เราเกิดรอยย่นเนี่ยค่ะ ให้มันหยุดทำงานหยุดขมวด มันก็คลายรอยย่นก็ดีขึ้น แต่ปัจจุบันก็มีเทคนิคใหม่ฉีดที่ผิวผิวๆเลยค่ะ ไม่ฉีดที่กล้ามเนื้อ ก็จะช่วยให้ผิวเกิดการกระชับตัว ก็จะยกใบหน้าขึ้น เห็นทันทีค่ะ เวลาเราฉีดไปแล้วยังทำให้มีการเรียงตัวของคอลลาเจนที่เป็นระเบียบขึ้นหน้าก็จะดูใสขึ้นนะคะ ไปจนถึงปัจจุบันที่นิยมที่สุดนี่ก็คือการฉีดวิตามิน หรือว่าสารเอ็กโซโซม คือสารสกัดจากสเต็มเซลล์นี่แหละค่ะ มาช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น เพราะว่าเอ็กโซโซมเนี่ยเป็นสารสกัดจากสเต็มเซลล์ ก็จะมากระตุ้นสเต็มเซลล์ แล้วก็ผิวหนังบริเวณใบหน้าของเราเนี่ยให้มีการฟื้นฟูตัวเอง มีการสร้างเซลล์ใหม่ๆ แล้วก็ถ้ารู้จุดฉีดที่ถูกต้อง เช่นจุดฝังเข็มเพื่อความงามด้วยแล้วเนี่ยก็ทำให้เอ็กโซโซมทำงานได้ดีขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปหลังจากวันที่ฉีดไป หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ก็จะเริ่มฟูขึ้นมาเองด้วยคอลลาเจนที่เอ็กโซโซมกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเองนี่ก็เป็นนวัตกรรมที่ใหม่สุดนะคะ ในการฟื้นฟูผิวที่หย่อนคล้อย แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่หมอพูดเสมอๆก็คือนวัตกรรมด้านจิตใจค่ะ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด mindset นะคะ คิดบวก คิดบวกนี้เซลล์ต่างๆก็จะบวกหน้าตาก็จะดูสดชื่น แล้วก็ดูยกกระชับกว่าคนที่คิดลบอยู่แล้วค่ะนะคะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะดูแลไม่ให้ผิวหย่อนคล้อยได้ค่ะ ก็ในช่วงหน้าร้อนนี้ขอให้มีผิวพรรณที่สดใส พร้อมใจที่สดชื่นนะคะ The Miracle of Holistic Healing ค่ะ สวัสดีค่ะ
มูลนิธิป่อเต็กตึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานมหาบุญงานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ในประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับพร้อมทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ณมูลนิธิป่อเต็กตึงพระพลาชัยกรุงเทพมหานครระหว่างวันนี้ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิป่อเต็กตึงโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานมหาบุญมหากุศลทำบุญบริจาคชุดข้าวสารอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับพร้อมทำทานให้ผู้ยากไร้ในประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญได้สองช่องทางดังนี้ หนึ่ง ร่วมสักการะหลวงปู่ไต้ฮงและทำบุญบริจาคข้าวสารได้ที่มูลนิธิป่อเต็กตึงพระพลาชัยกรุงเทพมหานคร สอง ทำบุญผ่านทางเว็บไซต์ทิ้งกระจาดออนไลน์ที่ พี ที ที เอฟ เอ็น แอล ดอท เน็ต สแลช นิว เอส เอช ติดต่อสอบถามติดตามข่าวสารกิจกรรมและการช่วยเหลือของมูลนิธิป่อเต็กตึงได้ที่ Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอท ป่อเต็กตึง ประเพณีทิ้งกระจาดเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยมูลนิธิได้ปฏิบัติสืบเนื่องมาทุกปีเป็นเวลาช้านานไม่ต่ำกว่าอายุการก่อตั้งมูลนิธิกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ปีและคาดว่าจะเป็นมูลนิธิแห่งแรกที่มีการจัดงานทิ้งกระจาดอย่างเป็นทางการและเป็นกิจจลักษณะเพราะถือว่าเป็นประเพณีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งที่เป็นญาติและไม่เป็นญาติพร้อมกันนี้ก็ได้มีการทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ที่มูลนิธิป่อเต็กตึงมีผู้ใจบุญนำเครื่องเซ่นไหว้เช่นข้าวสารอาหารแห้งและอื่นๆมากราบไหว้หลวงปู่เพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์ซึ่งมูลนิธิป่อเต็กตึงจะรวบรวมไว้ไปสมทบกับสิ่งของที่จัดซื้อเพิ่มเติมเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้พร้อมกับนำมอบให้กับองค์กรต่างๆทางภาครัฐและเอกชนโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิใช้งบประมาณดำเนินการไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายลง มูลนิธิป่อเต็กตึงจึงกำหนดแจกเครื่องอุปโภคบริโภคในประเพณีทิ้งกระจาดครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่เต็มรูปแบบทั้ง สี่ จังหวัด กลับมาอีกครั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดขานเพิ่มพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำหน่ายราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาท อายุสลาก สาม ปี ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละหนึ่งต่อปี บวกเพิ่มผลตอบแทนผันแปรตามคุณภาพ สินเชื่อที่ดีที่สุดของธนาคารร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อปี รวมผลตอบแทนเป็นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต่อปี เมื่อฝากครบ สาม ปี พร้อมกับลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด สอง ล้านบาทตลอด สามสิบหก งวด หากฝากตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป การันตีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ทุกงวดรับผลตอบแทนร้อยละ หนึ่งจุดหกสาม ต่อปี ฝากตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป การันตีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว และรางวัลเลขท้ายสามตัวทุกงวด รับผลตอบแทนร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสามแปด ต่อปีผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดขานเพิ่มพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Gen หรือที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน โดยจะเริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ ติดตามสาระดีๆในเรื่องของสุขภาพได้เป็นประจำรายการของเราไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่มีแพลตฟอร์มที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok รวมถึง Instagram กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ